เฉลี่ยพี่
เออ
ท่านประธานชันชัย กับท่านอธิการบดีกำลังพาพวกเรามาดูที่แปลงใหม่ ซึ่งต่อสองแปลงรวมกัน แปดสิบสี่ ไร่
เออ
บนถนนเลียบคลองทวีวัฒนา เราก็แปลกใจมากเพราะตอนนี้ท่านกำลังจะพาเราไปสุดถนนที่กำลังไปในขณะนี้ และปรากฏว่าจะบรรจบกับที่ดินของมหาวิทยาลัยที่เรามีอยู่แล้ว
เขาไม่อยู่เลย ที่มันเป็นเป็นอ้อม
เป็นที่ที่สวยมาก
โอ้โหสวยมากค่ะ จะไม่มีคนอยู่แต่เรามี
เป็นคลองเป็นทางให้ไปเข้าซะแล้วแบบหรือเป็นร่องสวน
เป็นร่องสวนแล้วเปล่าคะท่าน
น่าจะเป็นร่องสวนใช่ไหมท่านประธานครับ
เนี่ย
ครับ
ครับ ร่องสวนนะพี่เขาเขาเอาน้ำเข้ามาไง
ครับ
ทำอะไรหนุ่ม
ซื้อลูกแรง
ได้ปลาไหมลูก
ทำไร
ไม่ได้ครับ
อืม
ก่อนซื้อนี่ต้องสำรวจแล้วเนาะ
ไหนพี่
ก่อนซื้อสำรวจแล้วใช่ไหมฮะว่าต้องไปวนจบตรงที่เราตรงไหนตรงไหน
สำรวจแล้วพี่ติ๋ง
โอ้ยผมอยู่
โอ้
คือกรรมวิธีของผมเนี่ยสร้างกระแสว่าผมรับซื้อที่ดิน
ได้ อ่า
ใครจะขายมาเลยก็แห่กันมาเยอะแยะนะพี่ ผมก็ต้องการเอาแปลงที่มันติดกันก่อน
แล้วแปลงไหนนะที่ท่านว่าจะปลูกบ้านอ่ะ
นี่แหละครับพี่แปลง
แปลงนี้แหละพี่
โอ้แปลงนี้เหรอ
นี้แหละพี่ ค่ะแปดสิบ
ครับ
ที่ว่าก็มาถมดินถมดินเนี่ยถมจากข้างไอ้ตรง
สี่ไร่พี่ เนี่ยนี่แหละพี่
นี่ไง
จากด้านมหาวิทยาลัยอะนะฮะ
นี่แหละค่ะเนี่ยแหละ
ครับ
โอ้เหรอฮะโอ้โหนี่ก็เข้าด้านหน้าถนนเนี่ยด้วย
ค่ะพี่ติ๋ง ค่ะ
มันก็จะเป็นบ้านที่มีเนื้อที่มากที่สุดหรือเปล่าท่านประธาน
ครับในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
คนที่มีที่มากที่สุดสามสิบไร่
ครับ
ไอ้เจ้าของแคมลิงอะไรนะที่แต่งงานกับดารานะพี่
อ๋อ
ดาราอะไร <laughs> ดาราหนังอ่ะเขามีสามสิบไร่
อ๋อไอ้นี่ไงพี่ติ๋งไอ้ดีแท็ก
อ่าดีแท็กดีแท็ก
คุณบุญชัยเหรอ
อ๋อ
บุญ
ฮะ
คุณบุญ
ชัย
บุญชัย
ชัย
อ๋อ ครับ
บุญชัยก็มีรังสิตเขามี
คุณตั๊กนั่นเหรอตัง
อ่า
อยู่เขามีอยู่รังสิตสามสิบไร่ใช่ค่ะ
ครับอ๋อ ครับครับ
แต่มาเจอดรวังออนนี่แปดสิบเจ็ดไร่เลยจะทำบ้าน
ครับ ฮะครับครับ
กลับบ้านไปสิบเจ็ดไร่
ครับฮะฮะ
อ่าทำนาด้วยทำอ่าปลูก
ก็ ครบวงจร
ปลูกข้าวไว้กินเอง
ผล
ใช่ค่ะ
อ่า
หมากรากไม้
ปลูกข้าวกินเองพี่ติ๋ง
ก็เรียกเศรษฐกิจครบวงจรอ่า
ใช่ค่ะสวนผลไม้กินเองพี่
ครับ
ตั้งโรงสีพร้อม
ติ๋งค่ะ
ครับ
ลงสีสีข้าวเองพี่ติ๋งน่ารักอย่างนี้ค่ะ
มีแปลงมีแปลงสาธิต
ใช่ค่ะพี่
ครับครับ
ทีนี้เราสบายเลยเนาะ
อันนี้มันเป็นเขามีอยู่แล้วใช่ไหมครับเนี่ยเขาขุดอยู่แล้วแล้วเราต้องมาถมใหม่ไหมครับ
ขับรถอยู่ข้างนอกเลย
อันนี้ผมขุดพี่
อ๋อครับ
พี่ก็ขุดเอาดินดำขึ้นข้างบนไงพี่ติ๋ม
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเอาเอาไอ้ดินไอ้เนี่ยดินจีแลบใส่แล้วก็
ครับ
เอาใส่ลงไปอ๋อ
เอาดินดำโปะพี่ติ๋ม
ครับครับ
เราหน้าดินขึ้นมา
หน้าดินจะได้ปลูกต้นไม้งามๆหน่อยพี่
อืม
อ๋อ
โอ้ที่เจ้าเล็กเข้ามาถมมาถมแล้วบอกตอนนี้เข้ามาไม่ได้เพราะว่าฝนหน้าฝนอ๋อนี่เหรอแปลง
ค่ะพี่ ฝนตกค่ะพี่ค่ะ
ครับครับ
นี้
ค่ะ
อ๋อ
จะสร้างอนุบาลทางนี้
อืม
ครับ
ซึ่งมันติดถนนอุทยานนะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
อ่าแต่มันไม่ต่อเนื่องมองไม่เห็นกับมหาวิทยาลัย
ครับ
ถ้าสร้างแปลงที่เราข้ามสะพานมานะ
ครับ
มันจะมองเห็นกันเลย
อ่ามันเป็นส่วนหนึ่งเลย
อ่ามันจะเป็นอ่า
ใช่ไหมครับ ครับ
การทำให้เกิดความรู้สึกว่าเออมหาวิทยาลัยเนี่ยก็อยู่นี่อนุบาลก็อยู่นี่อะไรก็อยู่นี่
ครับ ครับครับ
มันจะดูเป็นเป็นแลนด์ลอร์ดเป็นความยิ่งใหญ่ไงพี่
อ่า ครับครับ
เนี่ยเห็นไหมถนนไอ้นกไอ้หงส์อ่ะ
อ่า
ครับ
ถนน
อุทยานเนี่ย
อ๋อนั่นเห็นเสาไฟหงส์เสาหงส์นะครับครับอ๋อครับครับ
ครับ เนี่ย ที่ดินเนี่ยทะลุนู่นเลยนะพี่นั่นเห็นน้ำพุเขาไหม
ครับครับ
อ่า
อยู่กลางถนนนั่นนะ
อ๋อครับครับ
อ่า
อ๋อเห็นละเห็นละครับ
อ่า
มีความสามารถจริงๆซื้อจนทำลงไปขนาดเนี้ย
อันนี้ถนนผมสร้างเข้ามานะ
อืม
อ๋อเหรอครับ
ทะลุกันเลย
โอ้นั่นไงทะลุเลย
ครับ ลงหินลูกรังไง
อ่า
อ๋อเราทำมาเองเหรอถนนเส้นนี้อ๋อครับครับ
เราทำสิพี่
โอ้นี่โอ้
ที่ตรงนี้ก็สอง
ทะลุโน่น
นี่
เก้า
ทะลุออก
ห้าห้า
นี่ก็จะซื้ออยู่นี่
อันนี้มันมันถึงตรงไอ้ไอ้เสาปูนน่ะนะ
ครับ
นะพี่ทีนี้มา
เนี่ยพี่ติ๋มไปทะลุมหาลัยเราได้เลย
มาทางฝั่งเรา
นี่เราก็ซื้อแปลงนี้
มาฝั่งมหาวิทยาลัยละ
อ๋อครับ
นี่นี่นี่ไอ้นั่นโรงพักไอ้ตรงแถบนั้นโรงพักแล้วก็โรงเรียน
อันนี้มันก็
ใช่ค่ะ
ก็ไปถึงตรงที่จะทำสนาม
สนามฟุตบอล
ตึกอาคารกับสนามฟุตบอล
อ่า
ที่ที่เราวิ่งนี่เป็นทางสาธารณะหรือเปล่าท่าน
ไม่ทางเราสิพี่
ของเราละ
อ้าว
เราซื้อแล้วไง
นี่ไง
ซื้อเฉพาะทางใช่ไหม
ไม่แปลงนี้ด้วยไง
นี่นี่นี่ตรงข้ามนี่ด้วย
อ๋อ
นั่นน่ะ
อ๋อตรงข้ามนี้ด้วยเหรอฮะ
อ่านั่นกันด้วยนะ
ไปจนถึงเสานู้นหรือเปล่าฮะเสาไฟฟ้าด้วยเหรอฮะ
นั่นนั่นเสาปูนเสาปูน
อ๋อเสาปูนที่เห็นครับครับ
จะบอกว่ามีใครซื้อขนาดนี้บ้าง
ไอ้แปลงนั้นมันยัง
ครับครับ
ซื้อไล่ไปเลย
สวัสดีลุง
ครับครับ
ไม่ไปไหนวันนี้
จะไปไหนครับ
ครับ
ชาวบ้านแถวนี้หน่อยว่าเป็นเป็นคนในหมู่บ้าน
ครับครับ
นี่สองแปลงนี่อธิการกำลังจะซื้อนี่สองแปลงนี้
อ๋อ
จะได้มาชนนะพี่ติ๋มได้มาชนนี่
ครับ
อ่า
แหละ
ครับครับ
หมดเลยทีนี้ตรงนี้
อ๋อที่ท่านประธานว่าจะเอาให้เป็นผืนเดียวกันก็ตรงนี้แหละนะครับมองเห็นภาพแล้ว
อ่านี่เอาให้ได้เนี่ย
น่าจะประมาณเกือบสองร้อยไร่นะพี่นะเกือบสองร้อย
มองเห็นภาพแล้วตอนนี้มองเห็นภาพแล้ว
อ่า
ครับครับ
โอ้โอบหมู่บ้านเลยนะซื้อโอบ
โอ้โห
ครับ
หมู่บ้าน
หมดเลยล่ะเนี่ยถ้าไม่มีบ้านตรงนี้ขั้นนะเรารวมมัน
ค่ะ
อ่าใช่ครับครับ
ใช่
บ้านเขาก็ยาวๆเฉย
ถ้าถ้าเลยเสาปูนนี่ไปถึงต้นมะพร้าวได้นะ
ครับ
มันก็จะไปเชื่อมกับอีกเขตเลย
ครับ
กับโรงเรียนเลย
ๆเขตเขตมีไงพ่อ
อ่าโรงเรียน อ่า สตรีวิทยา <coughs>
แต่สถานีสถานีไอ้นั่นน่ะตำรวจ
นะ
นี่ดูที่เขาอาบน้ำใช้น้ำเลย
น้ำ
สบาย แถวนี้น้ำดี น้ำใสตอนที่เข้ามาดูกับท่านตอนที่มาเป็นคลองเล็กคลองน้อยคลองซอยนะท่านน้ำใส
น้ำใสนะพี่นะใช่ค่ะ
นี่ถมเฉพาะลูกรังนี่หมดหมดหกแสนกว่านะพี่
เหรอครับ
ฮะ เนี่ยถึงถึงมหาลัยเลยจากถนนอักษะ เนี่ยมันมันมันถึงเลยถ้าเราได้แปลงที่ผมพูดเนี่ยนะ
ครับ
มันถึงเลย
อ๋อ ครับ ครับ แล้วก็ก็ก็คงจะต้องได้ล่ะ
เออนี่ในเขตนี้
ต้องได้พี่
แน่นอนอ่า
เขาเสนออะไรละสิบล้าน
อ่าอ่า อ่า
หาเงินอีกก่อน
ครับ ครับ
กะทิชาวเกาะ
อ่าฮะอ๋อครับครับ
เขาเป็นเจ้าของกะทิชาวเกาะก็
ครับครับ
เขารวย
เขาไม่ยอมขายง่ายๆไง
อ่า ฮะ
เขาถึงบอกแพงเขาก็บอกไม่อยากขาย
คือ เขายังคิดในใจอยู่ เขา
เล่าให้ติ๋มฟังถึงจะหา
เขาหิ้วตะกร้าแล้วเอาขนมเอากะทิอะไรมาฝากอย่างดี และเอารูปลูกของหลานสาวที่เขาเลี้ยงอ่ะมาให้ดู
ครับ
เป็นลูกของ
ลูกสาวเขา
ลูกสาวเขา ก็มาบอกว่า รัฐมนตรีเรามาเป็นดองกันดีไหม ผมก็บอกว่าดี ผมก็บอกว่าดีพี่ดี ทีนี้ก็คุยกันผูกคอกัน ผมก็ขอซื้อที่ดินตรงที่ ข้างๆเราจะสร้างอนุบาลนั่นแหละ
ครับ
แกก็ตกลงจะขายให้ผมเนี่ย หกแสน
หกล้าน
อ่ะหกล้าน ผมก็เลยต่อห้าล้านห้ากันแล้วกันแกว่าโอเค แล้วแกก็หายไปเกือบเดือน ทีนี้ ผมก็ถามลูกชายว่า เอาพ่อจะพาไปดูสาว ลูกชายก็ถามว่าเป็นใคร ผมก็บอกว่าหลานสาวกะทิชาวเกาะ ลูกชายก็บอกว่าไม่ไปหรอก เขาขี้เหนียว ผมเอานักศึกษาไปฝึกงาน ข้าวก็ไม่เลี้ยง ไม่เหมือนที่อื่นว่างั้น
แล้วก็มาเลี้ยงเงินเบี้ยเลี้ยงก็ไม่ให้พี่ติ๋ม
เหรอฮะ
โอ้เหลือเชื่อเลยพี่ทำไม
อ๋อคนไปฝึกงานก็ก็ก็ไม่เอา
อันนี้เนี่ย ของเรามาหมดแล้วพี่
อ๋อครับ ไปถึงไหนท่านประธาน
ไปถึงต้นมะพร้าวนู่นไปนู่น
อ๋อครับครับ <coughs>
ฉันจะจำไม่ได้ในตึกตัวเองสร้างโอ้ยตายแล้วเวรกรรม
นี่ตึกพี่ติ๋มสร้างเมื่อกี้เนี่ยพี่ติ๋ม
นี่ไงมันจะเสร็จแล้วจะบอก
น่าเมื่อกี้นี่
วีวีก็บอกนี่ไงที่คุณสร้างบอกเฮ้ย
ฮะ
พี่ติ๋มจำไม่ได้พี่ติ๋มจำไม่ได้
ไม่ใช่
<laughs> เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยตายแล้วอย่าบอกไม่ใช่
คือ
อ่า
เลยมัน
พี่ติ๋ม
เนี่ย
ถึงตึกตัวเอง
ที่มันกว้างไงมันเลยขยาย
เกิดเป็น
ใช่
ปีกไปตรง
ก็
ฮ่าฮ่า
นี้ไงพี่
ตายแล้ว
ด้วยความที่ที่กว้างไงพี่ติ๋มเห็นไหม
เออเออ
บอกตึกใครสร้างนี่มาสร้างอะไรยังบอกมาสร้าง
มันชอบเลย
นี่แหละพี่ติ๋มพี่ติ๋มสร้าง
อะไร
ฮ่าฮ่า
อะไร ด้วยความที่เขากว้างมาก
ใคร ยังบอกใครมาสร้างตึกไว้
<laughs>
วีบอกว่าคุณสร้างไง
คนสร้างจำตึกตัวเองสร้างไม่ได้เนี่ยนะ
ไม่ได้อ้อมมาด้านนี้ไง
นั่นเป็นอาคารใหม่ของ
เออตกลงตกลงพอดาวไม่ไปใช่ไหม
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ
อ๋อดาวพี่ไม่
ที่เห็นอยู่ทางขวา
ไม่ไป
ชอบ
พี่จ๋าบอกว่าแม่คนเราถ้าแบบแหมใจจืดใจดำเนี่ย
มือ นี่คือหลัง อาคารชันชัยอะเคเดียมครับ
จะมีลูกเขยลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะ
แต่ไปฝึกงานกันไม่ให้เงิน
ทีนี้ไม่ไปแกก็มาถามอีก แกโทรมาถามอีก
สารลดราคาค่าที่
ฮะฮะ
ผมก็เลยบอกว่าลูกชาย เขายังไม่ว่างถ้าว่างแล้วผมจะไป แค่นี้ผู้ใหญ่เขาก็รู้ว่าเรา
ปฏิเสธเขาเนาะ
ปฏิเสธใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
เรื่องที่ดินเนี่ย ลูกอ่า อ่าลูกสาวไม่ให้ขายแล้ว
แกทำโยนแกเลยโยนไปที่ลูกสาวแกที่จะจะ
<laughs> ครับ
เออเออ
เป็นไอ้น่ะลูกสาวที่มีลูกลูกที่จะเอามาพี่
ฮะฮะ
อ่า ที่จะเอาหลานสาวมา
ลูกสาว
เป็นดองกันนั่นแหละ นี่เราก็จะสร้างอาคารตามแปลนมานี่ไง
ครับครับ ที่เราดูเมื่อสักครู่คือแถวนี้ตรงนี้ใช่ไหมท่านธนาครับ
เออ ครับ
ครับ
นี่นะที่พี่บีจะต้องสร้างนี่แหละค่ะใช่ค่ะพี่
ที่จะเป็น กีฬา sport complex
เป็น sport club
ที่
ครับ
ใช่ค่ะ sport complex
มันครบวงจรทั้งหมดนั่นแหละเนี่ย
ครับครับ
ที่มันกว้าง เป็น กว้างแล้วมันชนเข้ากันส่วน
ทีนี้ แกก็บอกว่า ลูกสาวไม่ขายจะเอาไว้ทำโรงงาน ทำโชว์รูมฮะ พอต่อมาอีก ก็กระซิบให้ปากกว้าง บอกว่าจะขายอยู่ อ่าผมก็บอกว่าให้ปากกว้างไปคุยว่าจะขายเท่าไหร่ สิบสองล้านต่อไร่ <laughs> พูดที่เราไม่กล้าซื้อไง
ใช่
แกก็คงจะคาใจอยู่ว่าทำไมไม่เอาหลานแก
ใช่
นะ
มากับท่านที
คลองพรม
ไม่ใช่ ที่ตอนนั้นมันมีคลองอยู่
เดี๋ยว
คลอง
ข้าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
พรมอยู่ข้างหลังฮะ
เออพี่วีจำแม่นเนี่ย
พาไปดูเกือบถึงแล้ว
ฮะฮะ
พี่ตีพี่วีจำแม่นจัง
จะถึงละเออพามาดูคลอง
นู่นน่ะคลองอ่ะมันอยู่ไกลอ่ะนะ
ครับ
มีสนามไดว่าจะทำตรงนี้ไงพ่อเนี่ย
อ่า เนี่ยมันกว้างร้อยสามสิบห้าเมตร
โอ้ยเหลือเฟือปลูกปลูก ส่งอินเดียก็ได้เลย
ปลูกไว้ได้เลยเหรอ
ครับ
ได้ไหมพี่ได้เลยนะพี่นะ
แต่แต่ด้านนี้มันจะเข้าบ้านเข้าอพาร์ตเมนต์เขาหรือเปล่าด้านนี้ตรงไหนต้องทำ
ไหนด้านไหน
ด้านซ้ายนั่นเนี่ย
เนี่ยด้านขวาเออด้านนี้นี่นี่โรงพักนี่โรงพักด้านนี้โรงพัก
เออมัน มันเป็นแฟลตไง
แฟลตตำรวจ
แฟลตตำรวจเหรอครับอ๋อ
แฟลตตำรวจตรงนั้น
ที่เรามาพิมพ์มือไว้เหรอตรงนี้
ใช่ใช่พี่พี่วีพี่วีพี่
จำแม่นเลยโอ้พี่
ที่จริงเราเราไม่ต้องไปอ้อมไปทางนู้นนะเข้าข้างหลังก็ได้นะเนี่ย
พี่เราไม่จำละ
เออรู้แล้ว
อ๋อตอนนั้นใช่ไหม
ที่อยู่ที่เรามาพิมพ์มือใช่ไหมใช่
ไอ้ตอนนั้นเรายังไม่ได้ซื้อที่มาตรงนั้นตรงนี้
ใช่อ่ะ
อ๋อเรามาทางนี้เลยใช่ไหมเข้าข้างหลัง
ด้านแฟลตก็เลยต้องทำเสา
ด้านนี้
มัน
เรื่องเนี้ย
เนี่ยเมืองข้างข้างซ้ายเนี่ยพอที่
อ๋อ
อ่า
เป็นเป็นทุ่ง
เขาเขาบริจาคที่ให้ตำรวจ
อ๋อครับ
อ๋อ
ให้โรงเรียน
ครับ เรียนสตรีวิทยาเนี่ยนะครับฮะ
ให้ให้ให้เขต
อืมกะทิชาวเกาะ
เพื่อสร้างความเจริญให้เขา
ครับฮะ
อ่า ที่เขาจะล้อมรอบเลย
ครับ
เขา <laughs> เขาก็ยังบอกมาบอกว่าถ้าเป็นดองกันเนี่ยจะยกให้หมดเลยหลาน
ครับ
ว่างั้น แต่ลูกชายไม่เอา ไปเอาโรงแรมเอเชียดีกว่า
โอ้เขายกลูกสาวพร้อมที่ให้นะเนี่ยจะไม่เอาเลย
อ่า ไม่เอา บอกว่าขี้เหนียว ที่เขาเยอะนะท่านสอ
ครับผม
ล้อมรอบล้อมรอบ
ครับอืมเป็นที่มรดกหรือเขาซื้อมาเองหรือยังไง
เขาซื้อ
ก็ซื้อก็ซื้อ
สมัยคงราคาคงไม่กี่ตังค์นะสมัยโน้นนะครับ
ใช่ค่ะซื้อซื้อที่ไม่แพง
เขาซื้อไร่ละแปดหมื่นครับ
ครับอืม
ปีสองพันห้าร้อยเก้า
โอ้โหครับ
นะ
ทองบาทละสี่ร้อย
เนี่ยท่านสอผมจะทำเกษตรเนี่ย
ครับครับ
อยู่ไม่มี
โครงการพระราชดำริ
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจริงๆเนี่ยใช้เจ็ดไร่ก็ได้
ครับ
สิบสี่ไร่ก็ได้ถ้าสิบสี่ไร่เนี่ยครบวงจร
ครับ
คือมหาลัยมันต้องมีไอ้ไอ้ พวกนี้มาโชว์นะพี่
ใช่แน่นอนครับครับ
เพราะประเทศไทยมันเป็นประเทศเกษตรกรรม
ครับครับใช่
นี่อย่างของที่ว่าของพระเทพอะเห็นไหมเขาบอก
แล้วเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นเนื้อแท้ของความเป็นไทยมา
อ่า
ยาวนานพระเจ้าอยู่หัวท่าน สารพระเนตรท่าน ก้าวไกลมาก ยุงตัวเบ้อเริ่มเลย
ให้ยุงตัวใหญ่ฮะ
<laughs> ตัวใหญ่มาก
นี่ครับพี่วีเนี่ยที่พี่เคยจำน้ำได้พี่วี
เนี่ยที่ที่ที่
ครับครับ
จำน้ำได้
ที่คลองนี่ไง
อ่าฮะ
นี่ไงคลองข้างหลัง
ครับฮะ
นี่คลองข้างหลัง
คลองพรหมใช่ไหมครับ
นี่ไงที่ว่าน้ำใส
ครับ
ฮะฮะ
ๆเอาเรือมา
คลองบาง
นั่นนะ
ที่พี่ติ๋มเคยไปเดิน
พรม
คลองบางพรหม
ด้วยกันนะพี่นะ
ใช่ใช่ตอนนั้นที่มาเดินไงฮะ
ครับ
ใช่ตอนนั้นน่ะ
พี่ติ๋มก็มาเดินด้วยกันเหรอเดินมาเนี่ย
ค่ะ
ใช่พี่ติ๋มเดินแข็งแรงมากเดินเดินดูกัน
พี่ยังชอบเลยธรรมชาติอะตอนนั้นนะ
นะพี่นะ
ตอนยังไม่ได้ถมเยอะๆเนี่ยโอ้โหมันยังเป็นร่องน้ำเป็นคูคลอง
นานหรือยังครับที่มาเดินครับ
ตั้งแต่ยังไม่ซื้อ
อ๋อเหรอครับ
พี่ติ๋มสองปีกว่านะพี่นะ
ซื้อสำรวจแป๊บ
อ๋อฮะ
โอ้ยหลายปีท่าน
เดียว
อ่า
ตั้งแต่นู้น
แป๊บเดียว
สองปีเดิน
ครับ
สองปี
สำรวจเลย
สองปีกันแป๊บเดียวลึกๆเลย
ไม่เรามาเดินตั้งแต่ที่ทะเลาะกันที่เราเข้าข้างๆไงที่ตอนนั้นน่ะ
ที่ข้างๆเรา
ที่มันไม่ให้เราผ่านน่ะ
อื
จำแม่นไปถึงนู่น
ม
พี่จำได้ใช่ใช่พี่
เป็นคนของประวัติศาสตร์มาเลยเรียกธนบุรี
ที่เราเข้าที่ทำสะพานนะว่าเราทำสะพานเข้าไปที่เข้าข้างข้างคลองตรงนู้นน่ะ
อ่าฮะ
อ๋อเราไปเข้าถนนเรียบตรงนั้นน่ะน่ะ
เออ
ถนนตรงซอยไงฮะข้างนอกรั้วไงฮะท่านในการ
ใช่ใช่พี่
เออ
อ๋อท่านประธานนี่ขับรถยอดเยี่ยมมากจริงเลย
ขับจนชำนาญขับเข้าขับออก
แทบจะชำนาญเลยเรามองไม่เห็นทางแล้วแต่รถไปได้
เนี่ยพี่ดูคลองมันอัศจรรย์ไหม
มีคลองน้ำสวยพี่นะคลองรอบๆเลยพี่
ครับครับ อืมนี่เป็นคลองบางพรม
เขาเป็นไอ้นั่น
ยาวไปตลอดเลย
ซึ่งเป็นคลองจะเรียกว่าเป็นคลองของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ทำเป็นเขื่อน
อ๋อก็ไปออก
ก็ได้นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ข้างมหาวิทยาลัยใช่ไหมฮะที่เรา
ครับ
ใช่
ทำสะพาน
ฮ่าฮ่า
ใช่ค่ะพี่
นะ อ๋อ
ฮ่าฮ่า
นี่ทางเดินก็เป็นเขื่อนในตัวไงเนี่ยเป็นเขื่อน
ฮ่าครับ เราจะมองเห็นความยิ่งใหญ่เมื่อเรามองเห็น
นะทักทายตลอดนะ เห็นไหมทักทาย
หวัดดีหวัดดี
พี่ค่ะ
นี่ก็เป็นเพื่อนบ้านที่รู้จักกับท่านประธานกับพวกเราดี
ทุกหลัง
ที่ต้องมาวันเว้นวันเลยนะถ้าไม่มา
ฮะ
กลับไม่ได้
ทาง
เนี่ย
นี่ไงครับคลองบางพรม
ทางเป็นสาย เล่นได้ว่ายได้
เออแต่ไปเลย จ้ะ
เราจะมองเห็นความยิ่งใหญ่ก็เมื่อ
ได้ค่ะพี่คือถ้าทำเสร็จพรุ่งนี้ก็ให้อยู่ถ้าอยากทำเสร็จก่อนนะ
เรามองเห็นอาคารชันชัยเคเดียม
ได้
อยู่ไกลลิบ ว่าพื้นที่ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนี่กว้างขวางจริงๆ
อืม มันมีดูรอบเหรอดูดูยอดวันนี้เราดูกันเนี่ยจำได้
จากจุดเริ่มต้น
นะใหญ่มาก
สิบสามไร่
โอเค
เอ๊ะ
ตอนนี้ก็มากกว่าพัน
โรงเรียนนี่
เท่าไหร่นะคะพี่แกงเดี๋ยวเท่าไหร่
ไร่
โรงเรียนนี่ไม่ใช่ทำไมเขาสร้างเกินสิบสองเมตรได้หรือหรือสร้างก่อน
เออเฮ้ยของรัฐบาล
ไม่พี่
จริง
จ้ะเขียนไหมคะพี่เมย์
ของหลวงเขาสร้างเลยพี่
นะ
เขาขอสามสิบไปลงเขาสามสิบ
หลวงสร้างเลย
ของ
นี่
เขา
หลวงสร้าง
ของหลวง
ขอสามสิบ
เลย
ก็ต้องดู
นะ ได้จ้ะ จ้ะ
ของหลวงสร้างเลย
เข้าใจว่าเขาสร้างก่อนที่จะมี
ไม่ไม่ไม่
ไม่ก่อนพี่
แล้วครับ
ไม่ก่อน
เหรอครับ
ไม่มันไม่เกี่ยวของหลวงอะไรมันต้องกฎหมายก็คือเขตไอ้ไอ้พื้นที่
เอ้ย พี่วีไปดูไอ้เนี่ยสิ ตรงกันข้ามเราเลยอ่ะ ของธรรมศาสตร์นะตรงข้ามเราเลยนะ ก็สูงอย่างนี้เหมือนกัน
ของมหาวิทยาลัยเขาไม่ขออนุญาตเขาปลูกมา
ไม่มันก็ต้องดูพื้นที่
ก็พื้นที่เดียวกันนี่แหละกับเราอ่ะตรงข้ามมหาลัยเราเลยนะ
เราที่จริงเราถ้าจะตีบอกว่าเนี่ยหลวงทำไม่เป็นตัวอย่างนะ
มันเถียงกับเขาไม่ชนะหรอก
<laughs> เราทำไม เราทำไมเราทำไม่ได้
ไปทะเลาะกับหลวงมาแล้วท่านท่าน
นี่คือโรงเรียนสตรีวิทยาสอง
เอ้า
ไปเถียงมาแล้วยังไม่ได้อ่ะ
เทศเทศบาลแพ้นะไอ้เทศบาลน่ะท่านสร้างตึกเนี่ยสร้างตึกสำนักงานเนี่ยไม่เว้นน่ะชาวบ้านมันร้องเอ้าทำไมเทศบาลทำตัวอย่างไม่ดีอ่ะ
หรือสามก็ไม่ทราบ นี่คือแฟลตตำรวจครับ
เออเทศบาลแพ้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม แต่ฮะ
ที่ไหนเทศบาลอ่ะ
ที่ปากเกร็ดไงต้องรื้อ
เหรอเทศบาล
สร้างบ้านพัก
เออ
รื้อเหรอ
ฮะต้องรื้อ
รื้อชั้นไหน
ไม่ใช่ที่บ้านอาคารสำนักไอ้
อ๋อ
นั่นน่ะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอ่ะไม่รักษากฎหมายแล้วแล้วจะให้ชาวบ้านรักษากฎหมายได้ไง ใช่ไหม ที่จริงอ่ะถ้าจะ
ใช่ค่ะ
ที่เราจะซ้ำทำอาคารเนี่ย มันจะยาวสี่ร้อยกว่าเมตรพี่
ครึ่ง
จากตรงที่ผมจอดเนี่ย
ครึ่งกิโลเลยเหรอครับ เกือบครึ่งกิโลเลย
อ๋อตรงนี้
ครับ
ตรงนี้แล้วตีกอล์ฟไปโน่น
<laughs> ตีที่นู่นมานี่
ได้ ได้ไปโน่น
อ๋อครับครับ
ได้มานี่ต้องนี่ตรง
อ๋อได้มานี่
ไล่มาทางนี้
ได้ไป
ดูจากไอ้แผนผังเมื่อสักครู่ได้มองไม่เห็นความยิ่งใหญ่เลยนะ จนกระทั่ง นั่งรถมาเห็น โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆเลย
ยาวเท่าไหร่นะ ตัวสามร้อยหลาก็ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร
อ๋ออันนี้ยาว
ที่สนาม
ยาวเฉพาะแปลงใหม่เนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยยี่สิบ
โอ้ยเหลือเฟืองั้นน่ะคือพวกตีไกลที่สุดก็ประมาณไม่เกินสามร้อยหลา
แปดสิบกว่าเมตร
อ๋อ
แต่ถ้าใช้เครื่องหมูในมาตีมันเกินแต่พวกมาได้นี่ไม่ถึงอยู่แล้ว
<laughs>
เพราะด้านข้างเนี่ยมันต้องกั้นใช่ไหม
ต้องด้านนี้ต้องเลยต้องทำเสา
ตี มันตีไซส์
นี่ยังเป็นคลองบางพรมอยู่นะครับเนี่ยทางซ้ายมือ
ที่ตรงนี้ผมซื้อหมดแล้วนะ
อ๋อเหรอครับ ฝั่งตรง
ฝั่งตรง
ฝั่งตรงข้าม
ข้าม
ข้ามอ่ะ
ค่ะของเรานะพี่ติ๋ม
อ๋อเห
เหรอ
ซื้อ
รอครับ
โอ้
หมดแล้ว
จ้ะ
โหข้ามคลองไปนู่นเลย
แล้วแล้วไปไกลไหมท่านท่านประธานฮะ
ไปถึงไปทางทางเชื่อมสายสามอีก
ไปออกสายสามเลยพี่
เหรอครับ อ๋อเหรอฮะ
ที่บอกพี่ติ๋มไงไปออกสายสามเลยพี่
อ่า
กี่ไร่ครับท่านประธานครับ
โอ้เยอะเยอะพี่
เยอะเยอะพี่เป็น
เยอะ
เหรอ
ร้อยอะพี่
อืมฮะ
เป็นร้อยไร่พี่
นี่คลองบางพรม
ฝั่งฝั่งเนี่ยค่ะฝั่งซ้ายมือเราพี่ติ๋ม
ครับ ฮะฮะ
ของพี่ติ๋มบอกตึกนั้นใครสร้างใช่ไหมคะ
ไม่บอกใครมาสร้างตึกตรงนี้ พี่บอกว่าของคุณบอกไม่ใช่อย่าไปเถียงคนอื่นจะไม่ใช่พี่บอกทำไมไม่ใช่ มันวนอ้อมมาแบบนี้เลยจนงงเลยโน่นเมื่อกี้เราอยู่ด้านโน้นเนี่ยซึ่งเห็นตึกโน่นน่ะแล้วมันวนมาทางนี้อ่ะใครจะไปนึกว่าตึกเรา
ใช่ค่ะ
เนี่ยข้ามไปนี้ก็ซื้อเอาแล้วนะพี่
ครับเลยครับ
อ่า
ฝั่งตรงข้ามคลอง
ไอ้ที่หลังคาแดงๆนั่นแหละ
อ๋อ นู่นเหรอครับอ๋อ
ตรงข้ามเราซื้อไว้หมดแล้วพี่
โอ้ตั้งนี่คงโหหลายร้อยไร่เลยนะเนี่ยท่าทาง
นี่เล่นสนุกสนานไปเลยเนาะ
ครับครับ
โอ้โหแล้วมันแล้วแปลกนะทำไมมันมันซื้อนะท่านอธิการเนาะ
แล้วที่บางเลนตกลง ที่บางเลนตกลงไม่ต้องทำ
จ๋าพี่
มันบุญนะเราจิ้มมาตรง
อะไรนะ
ทั้งบางเลนเลย
ไหนมันก็ได้เนาะ
เหลือเชื่อนะพี่ติ๋มนะเหลือเชื่อนะพี่ติ๋มนะ
ไม่ได้ทำเลยพี่
เออเหลือเชื่อนะจะซื้อที่แปลงติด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 กันมาในระยะเวลาแค่สองปีเศษเนี่ย
เป็น เอ อเป็นบุญเป็นโชควาสนา
อืม ถึงบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์นะ
เป็นปาฏิหาริย์ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
เป็นบุญเป็นโชค
ที่แปลง
ไม่มี
วาสนา
ไหนยากๆนะ
อ่า
ท่านท่านท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่าน
อ่าชื่อได้
เอาดินไปเสก
ใช่เออใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ไปอธิษฐาน
เอาดินไปเสกก็ไป
ถูกต้อง
ขอ
อธิษฐาน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ขอพระเจ้าตากสิน
ใช่ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปบูชาเอา
ใช่ อืม
บูชาได้สักหกเดือนเจ้าของเขาก็เดินมาขายให้
ใช่
เนี่ยเห็นไหมโอ้โห
ใช่ อ่ะอันนี้ของจริงของจริง เรื่องบารมีเนี่ยฮะเพราะเจ้าของที่จริง
อ่า
ๆ ไม่ใช่ที่อยู่ในโฉนดนะ
อ่า
เจ้าของที่จริงๆ คือที่เขาฝัง
ของแผ่นดินนะเนาะ
แผ่นดินลงไปนะ ที่ กระดูกกระบรรพบุรุษเขาเนี่ย
แล้วมันก็ขายแล้วก็มันก็ซื้อได้ซื้อได้อย่างนั้นเลยมันก็ดูซิจะแปลงจะติดต่ออ้อมวนมาหากันขนาดนี้ได้ไง
ครับครับ ใช่ครับครับ ไม่เป็นได้ไงสามสิบสี่สิบแปลงเสียได้เวลาไม่
ไม่ไม่งั้นเราจะงงเหรอตึกเรา
สองสามปี
แป๊บเดียวตึกเรามาอยู่ด้านนี้แล้วเมื่อกี้อยู่ด้านหลัง
ใช่ ใช่ฮ่าฮ่า
นั่นเลยนะ
โอ้โห อ้อมมา
สวัสดีลูก
หวัดดีลูกหวัดดีลูกเก่งมาก้เก่งมาก
เย เก่งเก่งเก่งค่ะ
เก่งมาก
เออ
ขับจักรยานเล่น
หวัดดีครับหวัดดีครับ
ยกมือไหว้เจลูก
เนี่ยแต่ก่อนเราจะมาซอยเนี้ยเข้าซอย
เนี่ย
อ่า
นี้มานะ
ครับ อ่า
หวัดดีลูก
ดีมากเลยอืม
วันนี้ไม่ต้องวิ่งข้างนอกแล้ววิ่งข้างใน
เขาเก่งเขารู้เห็นไหมจริง
นี่ก็จะมีเก้าอี้
ป้อมป้อมประเทศ
หินเก้าอี้ให้นักเรียนเขานั่งอะนะ เป็น
อ่า
ชื่อมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยมหาลัย
ชื่อมหาวิทยาลัย
แล้ว
กรุงเทพ
มองมายายแกก็เลยไม่กล้า
ธนบุรี ครับเราเวียนมาทางขวามือก็เป็นด้านข้างของชันชัยอะเคเดียมนะครับ
ไม่น่ามีเลย
ไม่น่าเชื่อสักสองปีกว่า ตรงนี้ยังเป็นทุ่งนาอยู่เลยนะครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ กลายเป็น
ตอนตอนพี่ติ๋มมาก่อสร้างเนี่ย
สนาม
พี่ติ๋มอยู่ตึกตรงนู้นก็เหมือนกับกันดารแล้วนะ
สร้างตึก
อ๋อ
พี่ติ๋มก็บอกว่ากันดารแล้วนะ
ตึกตรงนู้นอ่าตึกสาธารณสุขอะ
ครับฮะ ครับ
หลังหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ติ๋มสร้างสี่
ตึกหน้าเลยใช่ไหมตึก
พี่ติ๋มสร้างหกอาคารพร้อมกันเลยอ่ะ
ฮะ เหรอครับ
อ่า
ใช่พ่อ
ใช่
สาธาพยาบาลและอีกสี่ตึกข้างใน
อืมครับ
อ่าเป็นหก
ติ๋มสร้างทีเดียวหกเลย
แล้วก็มาสร้างดุษฎี
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาสร้างอาคารสิบสองสิบสาม
ค่ะ
นะ
พี่ติ๋มสร้างสาธาร
ถ้าตอนตอนน้ำท่วมนี่ถึงไหนฮะตอนน้ำท่วม
<coughs> อาคารสิบสอง
เมตรกว่าเนาะท่าน
น้ำท่วมเมตรครึ่งนะพี่นะ
เมตรครึ่งเลยโอ้โห
เนี่ยรถยนต์มาถอยชนเมื่อคืน
เออเขาต้องรีบทำนะ
เอา
อ๋อครับ
พี่
เอา
อ่าบอกเขาแล้ว
บอกยังไง
บอกแล้ว
อันนี้เป็นอาคารหอพัก เป็นโรงแรม
ต้องรีบทำให้เสร็จ
อินเตอร์โรงแรมด้วยกัน
นี่เสร็จแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่นักศึกษาเข้าอยู่คะ
อ่ารอให้เขาตอกเข็มเสร็จก่อนพี่
อันนี้ก็สร้างเร็วมากครับ
เออ เออใช่มันงั้นเดี๋ยวมัน
ครับ
เขาจะ
เนาะ
ครับ
หนวกหูตอกเข็ม
ครับฮะ
อันนี้ที่สิบเจ็ดไร่
ครับ
อยู่หกอาคารเต็มเลย
เป็นเป็นพื้นที่
เนี่ยอาคารชุดแรกเนี่ยเรายังไม่ได้ที่ดินก็ปลูกสร้างแบบ <laughs> ประหยัดพื้นที่
ครับ
พยายามเอาใช้สอยมากที่สุด
แต่ถนนผมก็เอาใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่เนี่ยเห็นไหม
ครับ ก็ดีมากเลยนะ
ท่านคิดถูกอ่ะเห็นไหมพอถนนเรา
ฮะฮะ
ใช่ค่ะทำอย่างนี้ถูกต้อง
เลยแยก วิ่งซ้ายขวาได้ทันสมัย
ฮะครับ
อยู่ตรงนี้ให้ใกล้ชิดกัน
อ๋อ ใกล้ชิดกัน
จาก
แล้วช่วงช่วงตีโค้งเหมือนกันท่าน
ฮะ
จาก
ฮะ
ก็ให้
ที่จะทำหลังคานี่นะ
ครับ
โอ้ยถ้ามันไม่ถ้าทางเขตไม่ห้ามนะป่านี้เราตรงนี้เชื่อมสวยแล้ว
พี่ ตอนนี้มันบอกว่าทำได้เลย
อ้าวเหรอ
อ่า
อ๋อทำไมอะฮะ
มันเป็นมิตรกันแล้วไง
อ๋อ
เชื่อมสวยเป็นร่มไม่ถึง
พี่เขาได้เงินกับเราไม่ใช่น้อยๆนะพี่
โอ้
อ่าฮะ
โหตอนนั้นอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
นี่เชื่อมเป็นร่มเลยนะ
เชื่อไม่
เนี่ยท่าน เห็นไหมท่านช่วงตีโค้งเห็นไหมความคิดท่านเขาบอกช่วงตีโค้งต้องอย่างน้อยสิบเมตร
ฮะ
อ่าต้อง
ช่วง
อืม
กว้าง
แยกสามแยกท่านอ่ะ
ครับฮะ
ท่านคิดว่าพอถึงช่วงตีโค้งปั๊บกว้างท่านจะให้ผายเยอะเลยเห็นไหม
เนี่ยต้องกว้าง
ฮะ
เนี่ยเวลาตีโค้งโอ้โหเนี่ยถูก
อืมอย่างเงี้ยถูกต้องเลยนี่นะ
อืม
ท่านไม่เสียดายที่เพราะที่เยอะเนี่ยป้านเลยเอาเลยพี่เนี่ยนี่เวลาตีโค้งก็ตีได้เต็มที่
ซ้ายมือเป็นอาคารหอสมุดครับ
ครับ
สำนักวิทยาบริการ
จริงมันดึงเองเลยนะดึงแนวเอาเท่านี้เอาเท่านี้ <laughs> เห็นไหมด้านปากถนนเห็นไหมท่านอากาศสิบกว่าเมตร
อาคารบัณฑิตวิทยาลัย
นี่ถนนเราก็กว้าง
นะ
ครับ
โอ้ยตายเหนื่อยแย่เลยเกร็งอ่ะเลี้ยว
จืบ
อืม